เรื่องการฉันเนื้อฉันปลานี้ก็มีในพุทธบัญญัติแล้วพระเทวทัตมาขอพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าไม่ทำตาม จึงได้แยกออกจากพระพุทธเจ้า คือให้พระอยู่ในป่าเป็นวัด เป็นประจำตลอดชีวิตตั้งแต่วันบวช เข้าบ้านเป็นผิดพระองค์ก็อนุญาตไม่ได้ เพราะพระเกิดมากับญาติกับโยม พระมีความเคลื่อนไหวไปมาได้ ตถาคตเอง ก็อยู่ได้ทั้งป่าและบ้านเกี่ยวข้องกับโลกสงสาร เราอนุญาตไม่ได้ ไม่ให้ฉันเนื้อฉันปลา ถ้าฉันเป็นผิด อันนี้ก็เหมือนกัน สิ่งที่เกิดมา ตามที่อธิบายผ่านมาแล้วพระองค์ ยังทรงเล็งญาณดูอีกนะ เอาย่อๆนักปฏิบัติภาวนาจะรู้เรื่องของพระพุทธเจ้าเหล่านี้ได้เต็มกำลังของตัวเอง ขอไม่ให้ฉันเนื้อฉันปลา คือเนื้อปลาเหล่านี้สัตว์บางประเภท รายไหนตายไป เนื้อหนังของเขา เขาก็หวังประโยชน์จากเนื้อหนังของเขาตลอด เวลาเอาไปทำบุญให้ทานเขาก็มีหวังได้รับ ถ้าปิดเสียนี่ ทางเดินของเขา ที่จะได้บุญได้กุศลก็ไม่มี ไม่ต้องพูดไกลล่ะ คุณแม่แก้ว ลูกศิษย์หลวงตาบัว ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนั่นแหละ แกนั่งภาวนาอยู่ตอนเช้า มีบุรุษคนหนึ่งเข้ามาขอ คุณแม่ นี่ผมเป็นหมู ถูกนายบินยิงอยู่ภูเขาลูกนั้น ที่ห้วยทรายไปเผลอตัว ถูกเขายิงตายเวลาผมตายแล้วนี้เขาเอาเนื้อเอาหนังผมมาถวายขอให้ฉันฉลองเมตตาให้ผมด้วยผมตายด้วยความพลั้งเผลอคือหิวน้ำไปกินน้ำเลยถูกเขายิงตาย พอตื่นเช้ามาก็เรียกหมู่เพื่อนมาทำไมแปลกๆอย่างนี้ มันจะจริงไหม มันเป็นอย่างนั้นเมื่อคืนนี้แกก็เล่าให้เขาฟังไม่นานพวกลูกเมียของนายบินที่ฆ่าหมูตายก็เอาเนื้อมาถวายสำนักแม่ชี นี่เนื้ออะไร โอ้ เนื้อหมูนี่ไอ้บินมันไปฆ่า ได้หมูมาจากภูเขาลูกนั้นๆเลยเอามาทำบุญให้ทาน เป็นไง เข้ากันได้ไหมล่ะ ตรงเป๋งเลยชื่อไอ้บินจริงๆยิงหมูตายแล้วทางนี้ก็บอกไว้ก่อน เวลาเขาเอาเนื้อมาทานนี้ให้ฉลองศรัทธาให้ผมหน่อย ผมจะได้ส่วนบุญส่วนกุศลจากเนื้อนี้ผมสุดวิสัยตายไปแล้วบุญกุศลจะเป็นเครื่องหนุนผมเวลาเขาเอามาถวายขอให้คุณแม่ช่วยฉลองให้หน่อย พอพระบิณฑบาตกลับมานี้ เขาก็เอาเนื้อหมูมา เราก็ซักใหญ่เลยทีนี้ เพราะเรื่องมันเกิดขึ้นสักครู่ พูดกันยังไม่จบ ก็เรื่องเข้ากันร้อยเปอร์เซ็นต์เลย อย่างนี้เป็นต้น เข้าใจไหม มันลึกลับ สัตว์ทั้งหลายที่ตายไปนั้น จะห้ามกันได้ยังไง เมื่อห้ามอันนี้ ความมุ่งหมายของสัตว์ที่ตายไปแล้ว จะไม่มีทางก้าวเดิน ไม่มีทางออก เข้าใจไหม ต้องอาศัยบุญกุศล จากเนื้อหนังของเขา ที่ตายไปแล้วนั้น มาหนุนตัวเองไปอีก เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้า จึงไม่ทรงห้าม ในเรื่องการฉันเนื้อฉันปลา คือพระพุทธเจ้า ไม่ทรงอนุญาตคำขอของพระเทวทัต เอาสดๆร้อนๆนี้มาพูด พระพุทธเจ้าทราบด้วยญาณ อันนี้เรายกมาเพียงตัวอย่างย่อๆเพียงเท่านี้ นี่แหละเหตุที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงรับ นี่เป็นส่วนหนึ่งในเทศนา ของหลวงตาพระมหาบัว ญาณสัมปันโน เรื่องที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงห้าม ฉันเนื้อฉันปลา และมีครูบาอาจารย์หลายองค์ก็เทศเรื่องนี้ แล้วท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน มีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้าง ลองคอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังบ้างนะครับ